ข่าวยามแลงแหน่ ข่าวสุรินทร์บ้านเฮา ผัวกับเมียเมาเหล้า ผัวล่อจับแมงอันนั้นของเมียเนาะ บัดเมียก็เลยไปเอามีดในครัวมาฟันแขนผัว โอ้ย เดือดร้อนกู้ชีพ เดือดร้อนตำรวจมา สุดท้ายเขาหยอกกันซื่อๆ ป๊าด เขาเจ้าคือหยอกกันแฮงแท้เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ผัวก็บ่เอาความว่าหยอกกัน ป๊าด เขาเจ้าคือหยอกกันปานนั้นวะ หยอกกันเป็นตาย้านโพด เห็นว่าก็ได้ ข้อยละตื่นนำ เอ้ย หันหยอกกันส่ำนั้น หันหาเฮ็ดอีหลีสิส่ำใด ข้อยละสะออนเขาอยู่ เรื่องนี้ส่งออกฮอดเพจโหนกระแสแหม ตอนแรกอยู่ในเพจสุรินทร์ ข้อยก็ว่าสิมาเล่าสู่ฟัง หันบ่พอคาว เอ้า ขึ้นไปฮอดเพจโหนกระแสแล้วบัดนี้ ว่า โอ้ย คักอยู่ดอกพี่น้อง กินแต่เหล้าอีหลีบ่ หืม แม่นแท้บ่นี่ จั่งซี้